เพื่อนๆ โอ้ย เหนื่อย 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 เหนื่อยก็พักมั่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันได้ใช้เงิน <laughs> นะคะ <sighs> แต่ละ อิด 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 อิดหยังมาล้ำมาเหลือมาฮู้ เพื่อนๆ เอ้ย จ่มไป บ่นไป จ่มไปนะเจ้า วันนี้วันอาทิตย์แล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วเพื่อนๆ เอ๋ย เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง แวะแอ่วหากันได้เด้อนะจ๊ะ มา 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แวะทักทายกันก่อนเนาะ แวะทักทายกันก่อนเนาะ เหนื่อยจังเลยวันนี้นะคะ เออ เหนื่อยกายไม่เท่าเหนื่อยใจนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวอ้อนขอกินข้าวไปด้วยก่อนก็แล้วกันนะ ก็แล้วกันนะ <laughs> นะคะ หิว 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 นะคะ เดี๋ยวเข้ามาทักทายกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหนื่อยอะไร ไทยมอด ไทยมอด เยตะกด เยตะกดนะ อร่อยมากนะคะ อาหารไทยนะคะ เอ้ย นะคะ เหนื่อย มือสั่น ตัวสั่น ไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่พอผิดหัวกับผัวอีก โอ้ย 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 เข้าใจเลยนะว่าคนมาอยู่เมืองนอกนี่ถ้าไม่แข็งแกร่งพอนี่อยู่ไม่ได้จริงๆ นะเพื่อนๆ ต้องแข็งแกร่งทั้งกายวาจาและใจ <laughs> โซเฟียมาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโซเฟียบอกว่าอย่าเม้ามอยผัว ไม่ได้ <laughs> ต้องเม้าหน่อย นะคะ คือต้องสู้ชีวิตแค่ไหน ต้องบอก ต้องสู้ชีวิตแค่ไหน ฉันต้องสู้แค่ไหนนะคะ บางทีก็สงสารผัวเนาะ ตอนรักก็รักกันนี่ คนเราไม่ลืมมองไม่ดูเลยว่ามันจะเข้ากันได้ไหม จะดูแลกันได้ไหม มันจะเป็นยังไง บ่นอีกแล้วอะ <laughs> ทำไมขี้บ่นจังเลยอะเพื่อนๆ โอ้ย ตายละ ปวดหัว ขอไลฟ์เก็บชั่วโมงหน่อยนะเพื่อนๆ นะ ขอไลฟ์เก็บชั่วโมงหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แวะทักทายกันก่อนนะ กินอาหารกันบ่ ไทยมอดนะจ๊ะ อาหารไทยนะคะ ไทยฟู้ดนะจ๊ะ แวะเอิ้นหากันเด้อ เดี๋ยวมีอะไรพิมพ์หากันเนาะ เดี๋ยวอ้อนจะได้พูดเล่นกันไปนะเพื่อนๆ เนาะ แวะกินข้าวก่อน หิว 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 กด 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 นี่อร่อย <coughs> คิดถึงอาหารบ้านเรา คิดถึงอยากมีงานมีเงิน อยากกินอะไรก็ออกไปซื้อปากซอยเนาะเพื่อนเนาะ บ่นไปนะคะ I Thailand vi är jättelätt att åka köpa mat. Men här det var jättesvårt นะคะ ที่นี่ยาก อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน อยากกินข้าวขาหมูก็มีเหรอแถวนี้ไม่มีนะจ๊ะมีถ้าถึงมีก็แพงมาก แพงขนาดที่ว่าไม่สามารถจะกินได้บ่อยๆ นะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ ชีวิตมาดามสวีเดนจ้า ก็ไม่ทุกคนหรอกที่จะเหนื่อยและบ่นเหมือนอ้อนนะ บางคนเขาก็แฮปปี้มีความสุขกันนะเพื่อนๆ ฟังไปบ่นไปเนาะ มันไม่เหมือนกันแต่ละคนนะ ทักทายกันได้เด้อ มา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  เข็นเข้าครัวสวัสดีครับอุ้ยเข็นเข้าครัวเก่งมากเลยอะพี่เข้าไปดูคลิปหนูแล้ว ยกนิ้วให้เลยเก่งมาก มาทำอาหารร้านพี่ปะ <laughs> อย่างน้อยเธอก็เป็นไอดอลของฉันนะ สุดยอดสุดยอดนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกๆทุกคน แวะเข้าไปชมช่องน้องเข็นเข้าครัวนะ จะได้มีจุดประกายการทำงาน จะได้รักงานที่ตัวเองทำจะได้ไม่เหนื่อยไม่ย่อท้อนะน้องเนาะใช่ไหม สู้ๆนะคะ บางทีก็เหนื่อยบางทีก็ท้อนะคะ แต่บางทีถ้าเราคิดถึงมองดูคนอื่นนะคะ ที่เขาลำบากกว่าเราเนาะเราจะได้มีกำลังใจบางทีเนาะมันชีวิตมันไม่ได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ทะเลาะกับผัวไปอีกเปาะหนึ่งเสร็จแล้วก็เออหนักใจสงสารนะคะ สงสารตัวเองด้วยสงสารผัวด้วยสงสาร ชีวิต <laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้กี่เหรียญครับพี่อ้อน พี่ยังไม่ได้เหรียญเลย พี่ยังเขาเรียกอะไรเก็บชั่วโมงอยู่เลยจ้ะน้องได้ครบแล้วเหรอ ชั่วโมงครบ3,000แล้วเหรอ พี่พันกว่าอยู่เลย1,200 1,300นั่นแหละจ้ะขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ Hjälpa mig hjälpa mig <laughs> Help me นะคะ Stanna นะคะ Stay here นะคะ Hjälp mig นะคะ Hjälp mig lite ชินนะคะ แซวแซวขอบคุณมากจ้า หนูคงครบแล้วใช่ไหมเก็บเหรียญแล้วใช่ไหมพี่ยังได้ไม่ถึงไหนเลยลูกเอ้ยนะคะ ถ้าได้สัก2,000จะไปฟ้อน จะไปฟ้อนตะถึงมงอีกรอบนะจ๊ะนะคะก็ไม่มีอะไรบ่นไปกินไปนะคะ มันเหนื่อยเนาะเหนื่อยเหนื่อยกายไม่ว่าทะเลาะกับผัวนะ คนรักเราเรามันจะเหนื่อยไป double ทวีคูณนะคะเพื่อนๆเปล่าครับผมแซวเรื่องทำอาหารที่ร้านครับ พี่ครับอ๋อฮะ กี่เหรียญ <laughs> ขอโทษพี่ พี่ก็แปลความหมายผิดๆตลอดเลยเนาะ เออ คนเรามันพูดกันไม่รู้เรื่องเนาะ ยังไม่ได้ขาย เปิดร้านช้าด้วยหนึ่งเนาะ สองก็บรรยากาศก็มันมืดแล้วด้วย เงียบเหงานะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดร้านได้ไม่กี่วัน คนก็อาจจะยังไม่แน่ใจยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพี่เอาแว็บให้ดูเนาะ บรรยากาศข้างนอกเนาะ มืดแล้ว 4 โมงเย็นนะคะ มืดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พี่ก็ยังไม่สมบูรณ์เรื่องป้ายนะคะ พี่ป้ายหน้าร้านพี่มันก็เอาไปวางแล้ว แต่มันป้ายก็แบบอากาศเขาเรียกว่าอะไรอะ แสงสว่างไม่มีนะคะ มันก็เหมือนไม่ได้ตั้งป้ายใช่ไหม <laughs> ตลกตัวเองอยู่นะ กูจะไปทำยังไงให้เขาเห็นป้ายกูน้อย แล้วก็ไปตั้งแปลกแหลกนะ ก็ยังบ่นกับตัวเองนะ ยกไปนะคะ หนักก็หนักเนาะ แล้วก็สังเกตดูที่พื้นนะคะ มันจะเป็นพื้นมันวาวแบบนี้ก็คือมันลื่นนะคะ มันลื่น นี่แม่ต้องค่อยๆเดินนะ กลัวลื่นหกล้มเลยอะ เออเนาะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ อุณหภูมิมันไม่ค่อยหนาวจัดนะคะ เวลาน้ำแข็งมันละลายนะคะ มันก็จะแฉะแฉะแฉะที่พื้นนะคะ แล้วมันก็จะปนกับอันที่มันยังเย็นอยู่เพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่อันตรายนะ แต่ถ้าวันไหนมันติดลบขึ้นมาอีกแล้วน้ำที่มันแข็งตัวฉับพลันนะคะ กลายเป็นน้ำแข็ง เพื่อนๆคิดดูถ้าเดินบนน้ำแข็งจริงๆจังๆอ่ะ อ๋อน่ะทำคลิปเตือนบ่อยๆแล้วนะ บางคนหกล้มหัวฟาดนะคะ ขาหักเยอะแยะเลยจ้ะ พี่ยังไม่ได้เปิดบิลเลยจ้ะน้องนะคะวันนี้ก็ไม่มีเวลามาไลฟ์ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะคะ ได้แต่เข้าไปแซวคนนั้นคนนี้ทีนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ดูวิวทิวทัศน์ข้างนอกไปเนาะเนี่ยแหละเมืองนอก sweden เมืองที่ใครๆก็อยากมาใช่ไหม <laughs> นะคะ สายฝอทั้งหลาย สายฝอทั้งหลายเตรียมใจนะจ๊ะทำใจไว้ด้วย แต่ก็อย่างว่านะมันก็คือชีวิตอะชีวิตที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ชีวิตก็ต้องทำความเข้าใจกันระหว่างในครอบครัวแต่เราทะเลาะกับสามีเราเพราะว่า เขาไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ เขาไม่ชอบ เขาอยากให้เราทำอย่างอื่น แต่เราไม่อยากทำนะคะ เคยเห็นในคลิปอยู่หน้าหนาวฝรั่งเขาชอบลื่นล้มใช่ บางคนลื่นล้มแบบหัวฟาดปรึ๊บเนี่ย และอีบางคนก็ไปหัวเราะเขานะว่าตลกดีแบบแหมลองลื่นดูสิ กระดูกนี่หักเลยนะจ๊ะ บางคนก็ถ้าหัวฟาดนี่เข้าโรงพยาบาลทันทีนะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดา เราก็เป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัว วันนี้อากาศเฉยๆเนาะอากาศไม่ค่อยได้ ชวนให้สวยงาม อากาศจะแจ๊ะแม่แม่นะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นเข้าครัวได้กี่คลิปแล้วจ๊ะวันนี้ เก่งมากเลยอะ ทำอาหารอร่อยๆเมนูแปลกๆเยอะๆนะพี่จะได้มาปรับปรุงที่ร้านพี่ <laughs> เกือบ10คลิปโอ้ยจะมาแกล้ง เก่งมากเก่งมาก เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณที่ยังค้างนะคะ ยอดวิวยังโอเค <laughs> นะคะ ถ้ายังไม่เบื่อกันเดี๋ยวหมุนมาทางหน้าอ้อนมั่ง ขอบคุณนะคะพี่ยูที่ดันอ้อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้มันเหนื่อยๆหิวๆนะคะ เรื่องของเรื่องคือตู้เย็นอันตัวที่เมื่อวานที่เล่าให้ฟังมันพังไปนะ ยกนะคะ อันเก่าออกนะคะ ด้วยความยากลำบากเนาะ เพราะประตูร้านก็อันแค่เนี้ยเพื่อนๆนะคะ เข็นกันสองผัวเมียนะคะ ผัวก็เพิ่งหายจากอาการป่วยมาเนาะเมียก็กลัวเขามาตรวจนะคะ ก็ขอเขาเนาะใช้คำขอร้องเนาะว่า ช่วยฉันยกออกหน่อยนะมันถ้าเขามาตรวจฉันจะต้องปิดร้านฉันไม่มีรายได้ฉันไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ช่วยแหละ แต่ช่วยไปบ่นไปเข้าใจอารมณ์ไหมแต่เขาก็ไม่สบายอ่ะน่ะพี่ก็ปวดใจมากเลยไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ตัดคลิปจน จาก สกรีมลงช็อตด้วยครับโอ้ดีมากจ้า เลยเยอะอ๋อเหนื่อยเลยเนาะวันนี้ตาปูดตาบวมไปอีกเซ <laughs> ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมพี่นะช่วยเม้นพี่ก็ดีแล้วจ้ะน้องเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีกำลังใจให้กันมีคนนั้นคนนี้มาพูดคุยมาเม้นบ้างมันก็จะยอดยังคงค้างนะหนู <laughs> แอบขอนะคะถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะโว้โกโหวเพื่อนเนาะ ขอบคุณมากนะจ๊ะส่งหัวใจให้กันขอบคุณมากๆเลยน้อง เผื่อจะมีใครเข้ามาอีกเนาะพี่ก็ เหนื่อยๆวันนี้โอ้ไม่มีกำลังใจหลายอันหลายอย่างนะคะผิดหัวกันกับผัวอีก ข้าวก็ไม่ได้กินสงสัยก็โมโหหิวกันไปนะ พูดต่อนะคะก็เอาลากเอาตู้เย็นที่อยู่ในโรงเก็บนะคะโรงเก็บรถออกมาเปลี่ยนนะคะอีกตัวหนึ่งคือวันนี้ยก2ตัวคิดดูแล้วผัวก็บ่นว่าไม่สบาย เราก็เข้าใจแหละแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง โอ้ปวดใจเนาะ พี่ไม่รู้จะทำยังไงนี่เนี่ย หรือว่าพี่จะย้ายกลับไทยดี บางทีพี่ก็เหนื่อยๆแบบอยู่นี่มันพึ่งพาใครไม่ได้อะ มันพึ่งพาใครไม่ได้อะ อยู่บ้านเราเรายังขอคนนั้นคนนี้ญาติพี่น้องเราแข็งแรงหน่อยมาช่วยไงอยู่นี่มันไม่มีเขาไม่พึ่งกันหนึ่งอ่ะญาติพี่น้องของอุเล่เขาต่างคนต่างอยู่อะค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะคิมจอนมึนจ้าจอดไว้เด้อมาดามขอบพระคุณเจ้าขอบพระคุณเจ้าแวะมาฟังอ้อนแอนจมบ่นบ่นนิดนึงก็ได้นะ <laughs> ขอบคุณที่จอดขอบคุณที่จอดนะจ๊ะส่งหัวใจให้กันส่งเม้นต์ให้กันบ้างเด้อขอบคุณนักๆเด้อเดี๋ยวจะไปแอวหาพ่องเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะทดแทนบุญคุณ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะเซมากูเตะเหรอไว้ตายแล้วน่ากลัวจัง <laughs> นะจ๊ะน้องเซมากุเตะเขาทำคลิปสวยนะจะบอกให้นะคะภาพชัดแจ๋วเลยใช้มือถือยี่ห้ออะไรเอ่ยจ๊ะสู้ๆครับใช่ใช่พี่ก็ต้องสู้เนาะพี่เห็นน้องน้องเข็นเข้าครัวแล้วพี่มีกำลังใจเยอะเลยว่าเออคนเรามันก็ต้องสู้ไม่สู้จะทำยังไงเนาะอะไรอะจมมากแก่ไว้ <laughs> นะคะอยากให้ไปดูรูปตอนสาวๆจังเลยอ่ะเออน่ารักอ่ะเมพิชญ์นาฏรู้จักไหมประมาณนั้นเลยอ่ะทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับคิมจอมมึนนะจ๊ะใช่เรียกคิมเฉยๆได้ไหม <laughs> ใช้ iPhone 15อ๋อไม่น่าล่ะสวยสดงดงามของพี่13ก็ยังพอดูได้อยู่เนาะไม่มีตังค์ช่วงเนี้ยเออไม่มีตังค์เนาะเก็บเงินกลับเมืองไทยนะคะประหยัดประหยัดกันไว้ก่อนเนาะขอประแจหน่อยค่ะมาดามอุ้ยขอบคุณมากมากค่ะเออเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเลยขอบคุณที่เตือนขอบคุณที่เตือนนะให้น้องคิมด้วยนะเซมากุเตะพี่จะไปถามเขาเรียกอะไรอ่ะมาดามที่ชื่อตักกี้ด้วยนะว่าเขาอ่ะจะใส่เพลงยังไงเนาะมันจะต้องยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมต้องมีคอมพิวเตอร์ต้องมีนั่นมีนี่ใช่ไหมแต่มันก็อาจจะแบบให้เพื่อนๆสนุกสนานขึ้นได้ใช่ไหมเดี๋ยวแวะมาจอดบ่อยๆขอบคุณมากครับน้องน้องเข็นเข้าครัวน้องเข็นเข้าครัวชื่อเล่นว่าอะไรนะครับชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหมบอกพี่ได้นะแต่วันอื่นพี่ก็อาจจะลืมอีก <laughs> พี่หัวไม่ค่อยดีอะเนี่ย แก่มาแล้วมันเลอะเลือน <laughs> มาดามไม่มีเงินนะคะ ห้ามเซมานะ อุ้ยแต่แล้วนะคะ นี่ถ้ารวยไม่กล้าเซไปหาใครเลยรู้ไหม กลัวโดนวิสามัญฆาตกรรม <laughs> นะคะ ดูข่าวบ่อยๆก็จะรู้นะ มาดามคนนั้นน่ะ อยู่เมืองไทยสงสารสงสารหายตัวไปเนาะ เขาเจอกันหรือยังอะ ที่เขาสงสารนันสามีเขาอะ น่ากลัวน่ากลัว นะคะ <sighs> นะคะบ่นไปนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่กับพี่อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ายอดมันตกลงไปมากๆ แล้วพี่อาจจะขอตัวนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่ก็ดีมากๆ เดี๋ยวพี่เช็ดกระจกให้ดูวิวข้างนอกไปด้วยเนาะ เพราะ ฟัง แม่อ้อนบ่นมากก็จะเบื่อกันนะคะ ดูรถสวนไปสวนมาเนาะ นั่งเฝ้าร้านไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ยังไม่เจอครับ โอ้ตายแล้วเนาะมันเป็นยากเป็นเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ มันจะมีไหนไม่รู้เนาะโอ้เอ็นดูเปิ้นตา ขอให้เขาเจอไวๆเนาะ ขอบคุณที่ยังจอดหากันอยู่นะน้องเด้อ เดี๋ยวถ้ามันลดลงสัก2สัก3แม่จะวางแล้วนะนะคะ แต่ถ้ามันขึ้นมาอีกหน่อยก็จะดีมาก วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลยอ่ะ พี่ยูลงโทษใช่ไหม นะ <laughs> ขอบคุณที่แวะเวียนกันมาเนาะ มีอะไรจะสั่งสอนพี่ไหมวันนี้ <laughs> เล่าสู่กันฟังได้นะ เดี๋ยวเราก็จะแว้นไปหาช่องนั้นช่องนี้มั่งเนาะ ไลฟ์มั่งแว้นมั่งนะคะ บางทีก็ ไม่รู้ว่ากูทำอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะคะ สนุกที่ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆนะคะ เจอน้อง เข็นเข้าครัวเจอน้องคิมนะคะ แต่อย่าเซไปทางนั้นใช่ไหม <laughs> คิมจอมมืนบวชหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะ เดี๋ยวเอาขนมไปฝากกันเด้อ ส่งหัวใจให้กันนะจ๊ะ ย่อยๆๆชีวิตเมืองนอกเมืองนานะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนน้องคิมจะหนีมาเมืองนอกบอกเลยไม่ต้องมา มาดูคลิปมาดามอ้อนแอนมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันลำบากนะจ๊ะ <laughs> ส่งหัวใจให้กันนะจ๊ะ ช่องคิมคนดูเพิ่มขึ้นดีมากดีมากนะคะ มันก็เพิ่มอยู่แต่บางทีมันก็ไม่ปังอ่ะคำว่าปังมันจะต้องปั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 งใช่ไหมเราก็ยังไม่ปังตุติตุ้มติ้มอยู่น่ะเออเหมือนนันหอยทากค่อยๆคลานขึ้นดอย <laughs> แต่ก็ดีที่มันไม่ลดลงเพราะว่าพี่เป็นประเภทเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเภท งูกินหางอ่ะหนู ทำมาหลายปีแล้วไม่กระเตื้องซะนะคะนี้มันงูกินหางละ มันก็ลดลงลดลงนี่พี่ก็พยายามอดตลับขับตะนอนเข้าไปเม้นเข้าไปหาเพื่อนเข้าไปไลฟ์เข้าไปทำนู่นทำนี่มันก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะจ๊ะ แฟนคิมเป็นพยาบาลครับมาดามดีมากจะบอกเขาเนี่ยอย่าหนีมาทางนี้นะ พี่อ้อนที่ไหนครับ ที่นี่เหรอคะ ที่นี่ที่สวีเดนจ้า แต่พี่เป็นคนเชียงใหม่เจ้านะจ๊ะ คุณเข็นขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ สองคนที่มาเม้นมาเป็นเพื่อนอ้อนจะได้ไม่เหงา เดี๋ยวจะเล่าต่อให้ฟังนะคะ มีบางคนเนาะ เวลาอ้อนคราวที่แล้วอ้อนทำคลิปเลี้ยงคนแก่เนาะว่ารายได้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าคูณเป็นเงินบาทแล้วมันก็ได้เป็นแสนน่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าหนึ่งเราต้องหักภาษี สองเรากินอยู่ที่นี่เราซื้อไก่ราคาเป็นเงินของที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นมีหลายคนเข้ามาเม้น แม่ก็ไม่รู้แม่คิดผิดคิดถูกนะคะ ที่แม่คูณเป็นเงินบาทแล้วมันดูมีกำลังใจในการอยู่นะจ๊ะ แต่คนเข้ามาเม้นเยอะเลย อยากมาอยากมานะจ๊ะ นึกว่าอยู่ยูเครนบ่ใจ <laughs> สงสารยูเครนน่ะหนีมาที่นี่ก็ตั้งเยอะเนาะ น่าสงสารมากนะจ๊ะ เล่าต่อว่าเขาก็เห็นว่าเราเขียนในวิดีโอเรานะว่ารายได้ได้เป็นแสนเนี่ยเขาก็อยากมากันก็ต้องรีบไปเม้นว่ามันแสนบาทเนาะแต่ว่าเป็นเงินโครนมันก็ไม่พอเยอะพอกินพออยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยบอกเพื่อนนะบอกแฟนนะที่เป็นพยาบาลไม่ต้องมานะ <laughs> อยู่กับน้องครีมมาดีแล้ว <laughs> นะคะ อยู่นี่มันหนาวนะจ๊ะแต่ก็มีหลายคนนะที่เขาโชคดีเจอสามีดีเลี้ยงดูอุปถัมภ์นะไม่เหนื่อยไม่ยากเนาะบ่นไปบ่นมาลดลงไปอีกแล้วอะน้องๆรถเยอะเฮ้ยแมลงเนี่ยสงสัยขับรถกลับบ้านกัน ไปไหนกันเนาะขอบคุณน้องๆที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะถ้าไม่มีใครแซวอะไรพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะวางแล้วนะ <laughs> เงินแสนแสนจะลำบากใช่ แสนสาหัสจ้า <laughs> มีใครจะแซวอะไรป้าไหมถ้าไม่มีก็ยกมือนะเราจะได้วางดีไหมหรือว่ายังไง เบื่อกันหรือยังเอ่ยบอกแฟนเรียกแฟนมาดูคลิปมาดามอ้อนแอนนะชีวิตอันมาดามนะ มีพี่คนหนึ่งเขาโพสต์อะชีวิตหมาดำไม่ว่า <laughs> เรียกกันเป็นหมาเลยเราไม่เอาไม่เอานะจ๊ะไม่เอาเด้นะคะ เมืองไทยเนาะกินดีอยู่ดีกินง่ายอยู่ง่ายเนาะอย่าไปฝันหาเงินแสนเงินล้านมันไม่ใช่จะได้ง่ายๆน้องพี่ก็ขายอาหารนะ ได้อัน ถ้าคูณเป็นเงินบาทก็ได้เป็นล้าน หักภาษีไปก็แทบจะไม่เหลือเหมือนกันนะคะแทบจะไม่เหลือเหมือนกันต้องใช้คำอย่างนี้เนาะ อยู่บ้านเราดีที่สุดครับใช่อยู่ที่นี่ยังหาคนช่วยลำบากลำบากไม่มีใครมาช่วยเหลือเรานะ มาดามมีลูกไหมมีจ้าแสดงว่าไม่ได้ไปดูคลิปของแม่เลยเหรอนะคะน้องอันนี่นะคะ <laughs> น่ารักน่าชังเนี่ยมีกำลังใจอยู่ต่อนะคะอยากให้ลูกอยู่ที่นี่จะได้แบบสบายๆเนาะ เมืองไทยมันเสียอย่างนะคะถ้าคนมีลูกมีเต้าได้ยินมาว่าต้องมีเงินแสนนะจ๊ะค่าโรงแรมโรงเรียนน่ะใช่ไหม แล้วบางทีก็ เขาเรียกอะไรอะอาชญากรรมเยอะเนาะมันอันตรายในบางอย่างนะคะ แต่พี่ชอบ sweden มันไม่ค่อยมี คนร้ายนะคะเมืองที่พี่อยู่มันสงบสงบอ่ะมันจะน้อยมากที่จะเจอคนร้ายอ่ะ เราก็ปลอดภัยกับลูกกับเต้ากับครอบครัวเนาะบางทีแต่ว่าเราก็ต้องฝ่าฟันอะไรอีกเยอะมันไม่ใช่จะง่ายๆอ่ะเพื่อนๆน้องๆติดตามพี่นะพี่อาจจะมี โปรแกรมทำอะไรดีๆในอนาคตก็ได้แต่ตอนนี้ขออยู่แค่นี้ไปก่อนเพราะว่าจะกลับไทยแล้วเนาะเพราะว่าถ้าคิดจะไปเช่าที่เปิดร้านทำเลดีๆมันต้องอยู่ ฝังตีนฝังมือไปเลยเงี้ยเพราะค่าเช่ามันแพงเราจะไปไหนไม่ได้ เวลาจ้างลูกน้องมาทำนะเราก็ต้องไว้ใจเขา100%น่ะ มีที่ฝากฝังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะพูดไปบ่นไป พูดไปบ่นไปตั้งช่องนี้ดีไหม <laughs> น้องๆมีอะไรจะแซวพี่อีกไหม <laughs> สงสารไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ ยืดเยื้อนะคะเดี๋ยวร้องเพลงเลยแล้วกัน <laughs> เด็กๆอายุกันเท่าไหร่กันแล้วจ๊ะ อืม คิมไม่มีลูกคิมเป็นผู้ชาย เมียคิมมีลูกเออ แต่ก็รักลูกเขาเหมือนลูกเราให้ได้เนาะมันจะได้ happy กันไปด้วยกันเนาะ ที่นี่ก็มีปัญหานะบางทีอะ แต่เราพยายามไม่ให้มีปัญหาเนาะ เรื่องลูกเรื่องเต้าบางคนก็อยากได้ลูกก็ไม่มีลูก นะคะบางคนมีลูกก็ มีปัญหานะคะ บางทีเอาลูกติดมาเนาะมีปัญหากับผัวเนี่ยเพิ่งได้ยินมาสดๆร้อนๆสงสารเขาน้องฟิล์มอย่าไปตีลูกนะ <laughs> ส่งดอกไม้ให้พี่ด้วย <laughs> อย่าไปตีเด็กน้อยนะ แต่กฎหมายที่สวีเดนมันคือเคร่งครัดเลยไง ห้ามลงไม้ลงมือกับลูกเด็ดขาดเนี่ย เมืองไทยนะพี่กลัวกลัวสงสารเด็กน้อยนะบางทีเขาโดนนานๆโดนพ่อเลี้ยงซ้อม <laughs> ลูกคิมนี่แหละ เมียคิมมีลูก เออ มาจุปี้อะมะนะคะ ไปแล้วนะคะ มารามไปดู ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากจ้า น้องเข็นเข้าครัว น้องเข็มไปดูคลิปพี่ด้วยนะ เข็นเข้าครัวไปดูน้องอันนี่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณละกันนะ ขอบคุณละกันนะ ใครมีอะไรแซวแซวมานะ ยังห้าคนอยู่ เดี๋ยวถ้าลงอีกหน่อยเดี๋ยว แม่ก็จะ bye bye นะจ๊ะ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ที่เข้ามาแอ่วเข้ามาเอิ้นหากันเด้อเจ้า Hi, welcome to my channel หกคนก็ยังโออยู่เนาะหกคนก็ยังโออยู่เนาะ Welcome ดอกพลิกมาหน้าตัวเองเขาจะได้ตกใจต่อ <laughs> ถ้าคิมมีลูก โลกนี้ยุ่งเลยอะครับ อ๋อ จ้าจ้าจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ คนที่จะไปขอบคุณมากนะ รบกวนเวลาขอบคุณมากนะคะ เออ ก็ไม่แน่มันอาจจะเหมือนในหนังไงผู้ชายมีลูกได้ <laughs> นะคะ ส่งหัวใจให้กันเนาะเออ ถ้าเดี๋ยวไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะวางละ พบกันใหม่คลิปหน้าก็ได้เนาะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะน้องคิม พี่จะแซไปหาน้องคิมไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> บ๊ายบายสู้ๆกันต่อไปนะ เราเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ใครยอดเยอะๆ ปังๆ ก็มาช่วยดูคนอื่นด้วยเด้อ บ๊ายบาย Hej då.